น้องแกม Channel นะคะ พาท่านผู้ชมแอดพาท่านผู้ชมมาตามต่อตัวเลขแนวทางพ่อขจรนะคะงวดที่ผ่านมาพอเราให้สองหกวงกลมไป เนาะค่ะกัดพอนกับบอกให้กราฟน้ำนะคะสองหกหกสองนะคะผู้ใดได้เบิ่งแล้วก็เห็นแนวทางของพ่อขจรก็จะเห็นนะคะสำหรับแนวทางงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยเจ็ดที่จะถึงนี้พอเราจะมีตัวใดเดี๋ยวมาเบิ่งมาฟังน้ำกันเนาะค่ะ
หมดแล้วมาหมด
หมดแล้วพ่อ มาครบแล้วจ้ะ อ่ะคุณพ่อหวัดดีจ้า
สวัสดีครับคุณ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพ่อขจ
พ่อขจร
ร
ครับกราบสวัสดีทุกคู่ทุกคนเด้อพี่ป้าน้าอาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ลูกหลานทุกคู่ทุกคนก็ได้ มื้อนี้อัน มาได้มาติดตาม
รัฐบาลไทยพ่อ
ตามรัฐบาลไทย
ติดตามรัฐบาลไทยต่อแม่นบ่
ครับผม
ต่องวดนะครับ
วัด
ต่องวดเลย
วัดที่ผ่านมาเนาะ
บ่เป็นหยัง
เบิ่งบังหันอธิติเก่าไปให้เพิ่นเนี่ย
มีสถิติเก่าลายมือพอบ่จ้า
นี่
อ่ะเอาสถิติเก่าให้เบิ่งแน่จ้าพ่อเพราะว่าบางคนเพิ่นอาจจะ ว่าเอาคือบ่เห็นเอาให้เพิ่นเบิ่งเนาะ
เออยกยกยกสถิติให้เพิ่นเบิ่งแหน่พ่อ
ส่วนเปิดไปนะครับ
นี่
อันนี้คือสถิติ
เดี๋ยว
ครับสถิติเก่าก็เบิ่งเอาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เก่าพี่น้อง ว่าแม่นแม่นหลังหวยออก
ก็ตามนี่
ครับ
เด้อนี่เด้อ
อันนี้เอาให้เบิ่งสถิสถิติเก่า
อืม
อืม
ครับ
อันนี้คือ
หกสองหกคันกลับหัวหกตัวหนึงขึ้นเป็นเก้าเนี่ยเนาะพ่อเนาะ
งวด
ครับเพียงเดียว
อันนี้คือหมู่ว่านนี่เนาะวันที่สิบหก
สามตัวแตกกันแล้ว
อ๋อ
กันครับหกเป็นเก้า
อันนั้นก็งวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ กับ
อันนี้งวดที่ผ่านมา
แต่สองหกหกสองกับ ตัวเน้น
ผู้ ผู้โทรมาว่าสีใดกับสีใด
อืม
ว่าเอาไปตั้งหัวปีแล้ว <laughs> บ่ได้เขียนด้วยมันก็จะว่า
จ้ะ เดี๋ยวเอาลงก็ได้พ่อ
เอาละพ่อตัวนั้นพ่อละบัด
วันนี้
เอาบ่มีผู้มาตามโค้งสุดท้ายบ่
ฮะ
มีผู้มาตามโค้งสุดท้ายบ่
มาโอ้อันต่อออกเนี่ย ออกออกคลิปเนี่ยบ่ออกคลิปบ่มี
เดี๋ยวงวดที่ผ่านมาเนี่ยการสำหรับ เอฟ ซี ที่ตามพ่อเนาะค่ะ
ครับ
ก็จะมีหลายๆคนเพิ่นได้เบิงหลายๆคนเพิ่นอาจจะบ่ได้เบิงเนาะแต่ว่าพ่อก็
ครับ ซุ่มเพิ่นเอาไปตะก้อนแล้วเพิ่นก็ ว่าบ่ได้จดไว้
ค่ะเพิ่นก็ลืมไปก็มี
ก็ลืมไปก็มี
เอา
ยังว่าเพิ่นโทรมาถาม
เฮาก็มาตามตองวดนั่นที่ล่ะ
ค่ะ
โทรมาถามต่อก็บอกเขาเจ้าไปแล้วละ
ค่ะเป็นเลขเป็นเลขสูตรคำนวณบ่ค่ะพ่อ
จ้า
คำนวณเองเลยคำนวณเอง
คำนวณเองเนาะบัดนี้พ่องวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่จะถึงนี้พ่อคำนวณแล้วบ่ค่ะ
ครับ
คำนวณไว้แต่เมื่อคืนหลัง ออกมากับมันคำนวณไว้เลยแม่นบ่พ่อ
เลขออกปั๊บ เตรียมตัวไว้ด้วย
โอ้เพราะว่าเฮาหูตัวออกแล้วเนาะ
ครับหมู่ตัวออกแล้ว
จ้ะก็สามารถคำนวณต่อได้
พ่อ
ยั่งตั้งแต่เด็กบ้านออกก็ละกันคิวกันเลยอยู่
พ่ออาจารย์ พ่อเอาฝามันใส่ให้เนี่ยอืม
ครับ
อ่ะเดี๋ยวพ่อจะเขียนให้เนาะส่วนมากเลยพ่อให้พ่อจับคู่ให้นี่ มันจะมีประมาณจักคู่จักหางค่ะพ่อ
ปกติแตะกอนมันก็หลายคู่อยู่อย่างหน่อยก็หาคู่หกคู่มานี่พ่อจะไม่ให้หลายได้ไหมใจสองคู่เท่านั้น
โอ้
แต่พองวดนี้
พ่อบ่บ่ล่องไว้ให้แหน่บ่ค่ะพ่อ
ใจสองคู่ บ่อยากให้พ่อแม่พี่น้องทั้งหลายเสียเงินหลายคันมันบ่ถือบ่อยากให้เสียหลายคันได้ก็ให้มันได้แข็งแข็ง
อ๋อ
โอ้นี่
ก็ให้แคนๆสองคู่แล้วก็ล่องจากสี่คู่บ่บ่ล่องบ่
แต่จะต้องการ
ให้เพิ่นเบิ่งเพิ่นซ้อมไว้
แต่ว่าต้องการมันก็เลขอยู่ในสูตรคือเก่าหรอวะ
อ๋อ มันอยู่ในสูตรอ้าวก็แล้วแต่พ่อสิให้ เอฟ ซี เนาะค่ะแต่ว่ากับเพื่อนะว่า
ครับ เอาเตรียมตัวเบิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อ่ะเตรียมตัวเบิ่งพ่อแล้วว่า
ครับพ่อขจรผู้เก่าหั่นล่ะ
พ่อขจรเซียนรุ่นเก่า
หนึ่ง
หนึ่งพอยอ
เอา
หนึ่งพอย่อพ่อ
หนึ่งสิบเอ็ด
หนึ่งสิบเอ็ดเนาะ
จ้า
ครับหนึ่งสิบเอ็ดครับ
ผมว่าควรจะเขียนสิบ
เนี่ย เดี๋ยวพ่อจะว่าไว้
มาแท้
อืม
โอ้มาแก่
มาแท้แน่นอนเก่ามาแล้วครับพี่น้อง
มาแท้
ยังผีสิง
เนี่ยเอาเด้อ
เก้าหยัง
อันนี้
เด่นเก้าเด่นสี่เด่นสาม
สี่สาม
เขาว่าใจเด้อเขาบ่ถือบ่กูตัว
อันนี้เป็นตัววินบ่พ่อ
ครับตัวตัวเลี้ยงมาไว้ เลี้ยงไว้ว่าได้จับคู่
ค่ะ ค่ะ
เก้าสี่สามศูนย์
โอ้อันนี้เป็นตัวเลี่ยงตัวเตรียมตั้งหลักจะมาจับแม่นบ่ค่ะ
ครับ ครับ
เรียกวิน
อ๋อป่านนี้อีพ่อเราก็สิไปจับให้ได้บัดนี้
เด่น
มัน
เด่นเก้า
เอาตัวเน้นๆรถเนาะ
ค่ะ
ครับ
แล้วแต่พ่อจ้า
เอาที่พ่อ
คิดว่าจะมา
ถนัดคิดว่า
เก้า
อ๋อ
เด่นเก้ากับ
สาม
ปากกาแดงปากกาแดง
สาม
ปากกาแดงที่ว่าผู้ใดมีปากกาแดง
ปากกาแดงมาด้วย
จอนเจ้าเย้าเรียกคนไปออกเด้อ
โอ้
โอ
วงกลมให้เสร็จ
้
เด่นเก้าสาม
เลย
ตัวเด่นเลยบ่อนพ่อ
ครับอืม
ตัวรอง
อ๋อพ่อมีร่องให้เยอะ เก้าสี่
เก้าสี่ รองเก้าสี่
สี่
จะไปให้ผมหลายตัวปานนั้นเอาตัวเดียวเด็ดๆเลย
เดี๋ยว เออแม่นละเนาะมันดีไปแล้วเนาะบานเดียวเอาส้มเต็มสุดเนาะ
ค่ะ
จ้า
เต็มสุดอืม
เต็ม
มาเอาน้ำไฟนี่คงจะได้สี่คนพ่อสามตัว
ศูนย์สามศูนย์สี
ศูนย์สาม่ศูนย์สี่
อ๋อ จับอยู่ในสี่ตัวนั่นเลยแม่นบ่คะพ่อ
ครับ
อืม
เก้าศูนย์
คันมีเงินพ่อสามล้านนี่วิ่งเก้าตัวเดียวด้วย
โอ้มีสี่สี่
เก้าสี่กับสี่สี่บ่
มาแปลก
เก้าศูนย์
สี่สี่
เก้าศูนย์กับ
อืม
มาแปลกเนาะ
เก้าศูนย์กับสี่สี่
ปกติว่ามันจะเป็นสี่สาม
เอายกได้เลยคุณพ่อ
ตัวเน้นๆก็คือเก้าสามนะคะ
เบิ่งเอาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
กลับน้ำนะพ่อเนาะ
เลขต้องกลับทุกตัวครับ
อืมนี่
เลขที่ออกจากนี่ต้องกลับทุกตัวแต่ว่าส่วนมากก็มันขึ้นบนแล้วที่ให้เน้นล่าง
อ๋อ
ให้เน้นล่างไว้เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันเปียกขึ้นบนแล้ว
มันมีหักอยู่บ่เออขึ้นบนขึ้นล่าง
อ่ะ นี่เนาะค่ะเนาะ เป็นแนวทางของพ่อขจรนะคะ หนึ่งพยหกเจ็ดนะคะบ่หลายดอกเลขพ่อเราให้บ่หลายนะคะ
ครับ บ่ให้หลายปกติเสียว่าสิให้สองคู่นึงมื้อนี้
เรากันไว้ให้
เดี๋ยวเอาเบอร์โทรเติมไปอีกกัน
อืมเอาเลยพ่อ
จ้าค่ะลงมาโทษโลด
จะผู้ใดอยากโค้เพื่อว่าโค้งสุดท้ายทางทีมงานติดธุระติดงานบ่ได้มาตามก็โทษถามพ่อเพื่อความมั่นใจอีกครั้งหนึ่งเนาะพ่อเนาะ
ครับ
อ่าพี่น้องเตรียมแคปแคปหน้าจอเลยเด้อครับเบอร์โทรคุณพ่อก็อยู่ใต้นั่นล่ะครับ
ครับนะครับ
แคปไว้เลยนะคะ
เบิ่งเอาเด้อพ่อแม่พี่น้องคันสนใจแล้วก็ได้กับผู้ใดที่เคยติดตามก็เรียกฝ้าเกียรติฝ้าสร้างกันถ้าว่าพลาดไปก็กราบขออภัยทุกผู้ทุกคนแต่ที่พ่อให้ไปนี่พ่อก็ว่าเน้นที่สุดแล้ว
เน้นคัก
คันถ้ามันหลุดไปก็อย่าว่ากัน <laughs> เพราะว่าเราก็บ่ได้จับมันดึงออกมา
ครับ
ค่ะ
ครับ กราบขอโทษขออภัยทุกคน เอฟ ซี ทุกคนที่เบิ่งที่แย่ง
ค่ะ
คันถ้าสนใจก็ติดต่อมาทางเบอร์โทรก็ได้
เดี๋ยวพอหัน
หรือสิมายามบ้านก็ได้
พ่อหันมาทางนี้จังน้อยนะคะบ่เห็นเบอร์โทร
ครับฉันบ่ย่านเฮี้ยนหักทับ นั่น
บู๊ก็ได้
โอ้โซ่ปลูกมาปรับเลย
ครับอนุญาตเด้อโอ้
บ้างก่อนเนาะพ่อ
เดี๋ยว
มันเป็นแจ้งต้ม
บ่
เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ
ตุ๋นตัวไหน
ครับเดี๋ยวครับ
เดี๋ยวไว้จับกับเขาคุกเด้อ
บ่มีดอกจ้า เป็นแนวทางนะคะ เป็นแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
อยากให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนได้เมื่อนั่นล่ะครับ
สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
แต่ว่าเลขก็มันหลุดไปมันก็ต้องจงไว้ตัวหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
ถึงว่าหลุดก็ต้องจงไว้ตัวเน้นหั่นละ
ครับโอเคพ่อลงได้ครับ
เด่นเก้าสามรองเก้า
เดี๋ยวพอมาทางนี้จ้ะเอฟ
เอาขาที่ครับ
ซี เพิ่นอ๋อ เดี๋ยวเด้อลง ทางข้างบ่เห็นเนาะเดี๋ยวรอทางข้างนะคะ ทางทางข้าง
เห็นแต่ข้างที่
อ่ะ มีนะคะ เด่นสุดๆก็คือ เก้าสามสามเก้า นะคะ พอเราวงกลมเลยเก้าสามสามเก้า
ครับผม
แต่ต้องกลับนำแต่พอเรามาเขียนตัวกลับนะคะ ล่องเก้าสี่นะคะ เก้าสี่สี่เก้าแล้วก็ตัวกันกับมีศูนย์สาม ศูนย์สี่ เก้าศูนย์ สี่สี่ มีแค่นี้ มีเลขทั้งหมดหกหาง เนาะค่ะบ่หลายตัว
ครับผม
นะคะอ่ะเดี๋ยวไปฟังคุณเลยค่ะพ่อ
<coughs> เลขที่ออกโอ้ที่เขียนให้ต้องกลับเมื่อกุโตเด้อ
เอาแคปหน้า
<laughs> แล้วก็
ซี
จอเลย
บนล่างรวบพร้อม
นะครับ
ซีซีก็กลับบ่พ่อ
เราหันไปให้เราหันไปตรงๆก็ได้ตัวลง
ซีซีบ่ต้องจำเป็น <laughs>
ตัวเน้นเก้าสามเลยครับพี่น้อง
ครับ
ลองมากกะ
ครับ
เก้าสี่
เป็นแนวทางพ่อขจร
ตามนี้นะครับ
ครับ
แนวทางพ่อขจร
ตาบ่ให้รุ่นหมู่ดอกย่านเขาว่าเอาเลขหมู่มาออก
นี่แหละถูกต้องแล้วพ่อถูกต้องแล้ว
ถูกต้องนะครับ
แต่เขาคอยมาย้ำกันเพิ่นลืม
อ่ะโอเคแล้วพ่อ
โอเคครับ
สาธุโชคหมานเด้อ
ขอบคุณอีพอหลายๆเนาะค่ะ
ครับขอบคุณพ่อขจรหลายๆครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่
ครับครับครับ
ขอบคุณคร
ะ
สวัสัดีครับ
บ
อ่ะ ปานนี้ เอาแนวทางเพื่อนบ้านมืออื่น ต่อเลยพ่อเฮ็ดไปไปจ้ะ
โอ้ยเรียกเล่าออกมือได้หมด
เอามืออื่นครับ
ชื่อบ่สู้นักแกคัน
เลขแล้วออกมาเอง
ถ้ากินไปเอาเงินใส่บาทเนี่ยมันเกิดว่าถือ
อันนี้มีหน้าที่ทายถ้ำซื่อๆค่ะ มีหน้าที่แบ่งปัน เอฟ ซี ซื่อๆ
ว่าได้ซื้อดอกพวกผมก็ได้มีแต่ไทย
ว่าคันคันว่าเรียกเล่านี่ชื่อนะ
บ่รู้จ้าบ่รู้
ชื่อน้ำเกี่ยวเงินอยู่ใส่
บ่รู้คือกันค่ะ
บ่รู้คือกันแต่ว่าให้ไป
น้องพ่อ
เออเขาเจ้าอยากได้ก็บอกไป
ให้พี่น้องเอฟ ซีเพิ่น ให้พี่น้องเอฟซีเพิ่นหาเอา
บอกไปให้มันถือก็เป็นจังบุญกันบ่ถือก็ แล้วไป อืม กันบ่ถือดูตัวดูเพิ่นก็เศร้าถามเฮาดอกเนาะ
แม่นค่ะพ่อเพิ่นก็สิว่าพักก่อนล่ะแต่
จ้า
ว่ามันเอาไว้ใส่นอกบ้านนี่เนาะ
รัฐบาลไทยเพิ่นก็สิว่าจั่งซี้ล่ะ
สูตรลับ
นั่นแหละพ่อ สูตร
อืม
เพราะว่า
ลับ
รับเด็ดบ่
มีแม่นี่ว่าตัวประตูสิซื้อล่อมึงสินะ
บ่มีดอก อืม
แม่นวะ
เดี๋ยว
ให้เพิ่นไปแล้วนี่
อ่ะเดี๋ยวรอรอเนาะค่ะ
ต้องซื้อนั่น
รอคราวเดียว
รอบแป๊บนึงนะครับ เราพ่อขจรตามเรา
มันซื้อแล้วเกิดว่ามันถือแล้วย่านไอ้ที่แปลเงินอยู่วันไหนนี่แล้วคนหมาย
ไม่มีหมองเอาติ
หมูนี่
เลยเลยถามมึงสินะ
ก็บ่รู้จักคือกันมีหน้าที่มาถ่ายซุมเพิ่นซื้อเพิ่นก็มีนะซุมเพิ่นเบิ่งเพิ่นก็เอาไปซื้อ
ตุจอนโบจักบอกคนถือเลขเล่าเขาโจเล่นมาให้เจ้า เจ้าว่าแบงข่อยเด้อถือเก้าศูนย์ศูนย์เก้า
ที่พ่อเดี๋ยวเพิ่มอันนี้เด้อพ่อเด้อเพราะว่าเดี๋ยวถ่ายทำไลฟ์สดอยู่ค่ะเพิ่นเบิ่งทั้งประเทศเลยจ้ะอ่ะมาแล้วมาแล้วนะคะ แนวทางนะคะตำลาวนะคะ
เอามันนี่วันที่สิบหก อันนี้ให้ไปเมื่อคืนนี่ตัวนี้มา
อืมมื้อนี้สิบมื้ออื่นสิบแปดพ่อ
พรุ่งนี้สิบแปดนะครับ
นี่สิบหก
จ้ะพ่อประธานเฮ็ดบ่
สิบแปดบ้านได้เห็ดตัว
อืม
บ่เป็นหยังพ่อ
อ๋อเฮ็ดกับนี่เลยอืม
บ่เป็นหยัง
ขอได้ว่าอยู่จักตัวมันดอก
เฮ็ดโลด จ้า
อ๋อศูนย์ศูนย์เก้าเจ็ด
มัน
เจ็ดเก้า
ศูนย์ศูนย์กับ
โอ้ศูนย์ศูนย์เจ็ดเก้า
บอกมันถือเด้อตัว
ศูนย์ศูนย์เจ็ดเก้าพ่อ
เลขบน
มันออกเจ็ดเก้าครับ
ตัวใดบนเสียวบนหรือเอาล่าง
เอาบน
เจ็ดเก้า
บนเจ็ดเก้า
ค่ะ
บนเจ็ดเก้า
อ๋อ
ศูนย์ศูนย์เจ็ดเก้านะพ่อเฮ็ดได้เลยบ่ครับ
ได้
ขอแต่รู้ตัวออกติ
เนาะ พอแล้วพอเราเขียน
อีพ่อเราว่าขอแต่รู้ตัวออก
คำนวณ คำนวณสดๆนี่ละพ่อมันแม่น
ทดสอบมันก่อน
มือนั่นยังนับนิ้วมือ นั่นนับนิ้วมือสิ
นั่งนับนิ้วมือซื่อๆเป๊ะบะ
อันนี้ก็สินับคือกันก็ได้
เขาเป๊ะเลย
อ่า
โอ้ เอฟ ซี มันว่ารอค่ะอยู่
เจ็ดเก้าที่
อ่า
ครับ
เออนับนิ้วมืออีกแล้ว
แล้วนั่งนับอีกละ
นับแล้วนับแล้วบันเจ๋งๆเลยเมื่อหุ่นนับแล้วหุ่น
ศูนย์ศูนย์เจ็ดเก้านะครับ
ได้แล้วเด้อนั่งนับนิ้วซื่อๆได้แล้ว
อืม
วันที่สิบแปด
เด็กมือเด็กน้อยเลยพี่น้อง
ตัวหยังไหนคือตัวสอบ่ฮึ
ทอผู้เฒ่าทอผู้เฒ่าค่ะ
เข้าผู้เฒ่า
ก็ผู้เฒ่า
ครับ
ถูกต้องบ่
ครับ
จ้า
อ่า
ลาวพัดก็ได้ก็
มันมีขัดล่างบ่นี่
บ่บ่เป็นหยังเอาซ้ำนั่นก็ได้
บอ
ซ้ำนั่นก็ได้พ่อ
พ่อ
อ้าวพัด
อืมเขียนวันที่พร้อมสิบแปด
ที่แปดบ่
สิบแปด
ครับผม
เอามือนี่
วันนี้สิบเจ็ด
เมื่อนี่สิบเจ็ดสิบแปดต่อคอสิบแปด
ต่อคอ
หกเจ็ด
นะพี่น้อง เอฟ ซี มาเด้อมาเอารัฐบาลรัฐบาลเซตไปแล้วยังตำลาวนะครับพ่อขจรนะครับ ศูนย์สองหก
เด็กบิน
เลขวิน
ก็แน่แล้วสี่ตัว
อืมอยู่ในอันที่
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวอีพอเราจับทู ปากกาแดง
แดงให้น้อง
ต้องวงกลม
หกศูนย์ตัวเดียว
ตัวเน้นตัวเด่น นี่อีกเยอะ
หกศูนย์
ตัวเด่น
โอ้เด่นเด่นซื้อ
หกแปด
สองหก
สองหก
เดี๋ยวรอก่อนแล้วกำลังคำนวณให้นะคะ สดสด ตามตัวป่ะพ่อ
ครับ
โอ้
ศูนย์หกศูนย์
หลักร้อยศูนย์
หลักร้อย
นะพ่อ
ศูนย์
สามตัวมีสองหาง
ลองหางให้
สองตัวมีสามหาง ถ้ารวมหมด อ๋อโอเคนะคะ
ตัวนี้หกศูนย์
พ่อว่าเขียนนั่นลงน้ำบ่
เบอร์โทร
เบอร์โทรป่ะ
โทรลงนะ
เมื่อพอดี
พอดีเป๊ะ
พอดีเป๊ะ
ลงตัวพอดีป่ะ
ครับลงตัวพอดี
นะยกได้ครับ
เอ้ยเนาะลืม
เอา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 เลย ซาซาก็ได้พ่อ
เริ่มพ่อขจร โอ้ <laughs> เริ่มซื้อบ่พ่อ
คือการลืม
ซื้อลืมซื้อ
ตัวเองเนาะบ่
โอ้ยมันไปใกล้ตัวเลขเลยเนาะ
บ่เป็นหยัง
ใกล้ดอก
มันสามตัวหนึ่ง
สามตัวหนึ่ง
ขจร
ตัวน้อยๆลงน้อยๆจอย
ดอกเนาะ ตัวที่จ้อยตัวที่จ้อยอ้วนครึ่ง
พ่อก็ขีดเส้นใต้ปากกาแดงมองตัวเลขก็ได้
นี่
มองตัวเลขนะ เอาปากกาแดงขีดเส้นใต้ก็ได้จ้ะ
โอ้ ตัวเลข
มองตัวเลขนะพ่อ
นี่บ่
ตัวเลข
ตัวเลขตัวเลข
บ่บ่ตัวเลขหกแปดกับสองหกพ่อไหม
อ๋อ
ขีดเส้นใต้ไว้
ขีดใต้ขีดเส้นใต้ไว้เซื่อๆมันจังค่อย
เห็นตาย
มันจังสีเด่นเนาะ
เอาสีแดงพ่อเอาสีแดง
แม่นบ่
ที่ไหนครับ
แม่นจ้ะ
อ่ะ
มันค่อยบ่เป็น
ให้มันเด่นนะครับให้มันเด่น
เออนั่น
จ้าเพิ่นจังสีมันจังสิบ่ต่อกับซื้อคักนั่นล่ะ อ่ะตอนนี้ บ่หลายโตเนาะค่ะ น้อยๆเน้นๆนะคะสำหรับแนวทางของพ่อกจรนะคะ เตรียมแคป
บ่หลายคู่หลายหางเนาะ
เบิ่งเอาเด้อครับเอ้ยเลขเล่าก็ได้
น้อยๆแคนๆ
เอาหน่อยหน่อยแข็งแข็ง
เลขเล่าเฮาให้กินแคนไปรวด
แค่นี้ล่ะพอเรา
เลขศูนย์มาแท้ละเลขเล่านี่
อืม
ต่อมักศูนย์เนาะ
ศูนย์มาแถวสันพอแล้ววะ
ศูนย์มาแท้แจ้งหกน้ำ
อืมศูนย์มาแล้วหกมา
ศูนย์มาละหกมา
หกบ่ไปไสแม่นบ่ปีนี้
บ่ไปไสบ่ว่าเลขไทยเลขลาว บ่ว่าเลขไทยเลขลาวตายอ่อนตอนตอนอยู่ไหนมันไปไส
หกโยสั่งมั่งเนาะครับเนาะ
เออคันวิทย์ คันวิทย์หกเจ็ดนี่อาจสิเปลี่ยน
อืม
อืม
อ๋อกันมัดปี
เหมือนพ่อสอนนี่
เออเหมือนพ่อสอนี่อาจสิเปลี่ยน <laughs> เบิ่งเด้อเบิ่งคักๆเด้อพ่อแม่พี่น้องอันที่อัน พากันสนับสนุนเลขลาว ครับ
พ่อขออนุญาตพ่อมั่นใจจักเปอร์เซ็นต์ครับผม
ครับมีเท่านี้ล่ะครับร้อยเปอร์เซ็นต์คือเก่าครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
บ่ว่าไทยว่าลาวเด้อร้อยเปอร์เซ็นต์
เดี๋ยวอีพ่อนิ่งๆให้ก่อนนะคะจ้ะ โอเคนิ่งๆให้ อ่ะแคปหน้าจอได้แคปเลยนะคะ เบอร์โทรพ่อเนาะค่ะชัดเจนเนาะค่ะ
ให้น้อยไปก็จะให้น้อยไปเขาบ่อยากให้หมดเงินหลายย่ามซื้อ
เพื่อมันหลุดเนาะพ่อเนาะ
เพื่อมันหลุด
พ่อแน่ที่ซีโต เอฟ ซี พิจารณาเบิงไม่แน่นะคะ ซีโตพ่อศูนย์สองหกแปดวันเป็นเลขตั้งหลักเป็นเลขหลักของพ่อเนาะ
ครับ
แต่ก็บ่แน่มันถ้ามันซีโตมาเป๊ะนั่นก็บ่แน่เด้
เป็นไปได้นะ
ถือทั้งที่ตัวนี้
โอ
<laughs> ก็สิ้ได้หมื่นเหมือนได้เตี้ย
<laughs> อ่ะ
<laughs>
ไปฟังคุณก็ได้พ่อ
เบิ่งเอาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ก็รัฐบาลไทยให้ไปแล้ว
เอาแคปหน้าจอ
ถ้า
นะคะ
ไว้ครับพี่น้อง
ผิดพลาดประการใดก็ยังค่อยโทรมาถามกันเบิ่ง
คันบ่มัน
เพราะว่าผู้ให้ก็บ่ได้ฮู้จักว่ามันออกหม่องใดเดิเลขก็ได้
เบิ่งหัวขอนะคะไลฟ์สดเรา
ถ้าให้หมู่โทรมาบอกจังค่อยฮู้จัก
ถ้ามันออกตัวนี้เด้อจังรูดติ
คุณพ่อมักตัวได้ครับ
เลขเล่าบอก
ครับ
มักหกศูนย์
ตัวนี้หกศูนย์นะครับ
มักหกศูนย์
ตัววงกลมไว้
เน้นศูนย์โอ้เน้นหกศูนย์วิ่งก็วิ่งหก กับศูนย์คือเก่า
วิ่งหกกับศูนย์
ซุมนั่นตัวกันตัวร่องไว้ซื้อ
ค่ะ อ่าอีพอเดี๋ยวก่อนสิลงเนาะค่ะก่อนสิล่าจากนะคะ
ร่อง
เดี๋ยวขอรัฐบาลไทยอีกรอบนึงนะคะพ่อ
รัฐบาลไทยก็เน้นให้เก้าสามตัวเดียวนั่นล่ะครับ เก้าสามตัวเดียวครับมันสิลดลงไปก็นั่นเก้าสี่
ตัวเด่นตัวได้ก็พ่อ
รัฐบาลไทย
เน้นเก้าสาม
ตัวเดียวเม็ดเดียวเลย
เม็ดเดียวครับ แต่ว่าให้กลับมันกูโตเด้อเลขนะ
ก็ย้ำรัฐบาลไทยก่อนเฮาสิลง
ครับ
อ่ะนี่เด้อค่ะ
ถ้าว่าอยากซื้อหลายก็ซื้อแต่ตัวเน้นให้ก็ได้ คันบ่ย่านไปออกตัวอื่น
เบิ่งหัวข้อเบิ่งวันที่เนาะค่ะหนึ่งทับสิบเอ็ดก็คือหนึ่งพยนะคะ
ทั้งไทยทั้งลาวปล่อยไปพร้อมกัน อันที่พวกเขียนไว้ก็อย่าอย่าจุลืมเด้อ
คุณจอน
อันเนาะค่ะนี่เนาะค่ะพ่อ
ครับ
เดี๋ยวขอหันมาทางนี้หน้อยนึงนะคะ อ่ะโอเคนะคะ แคปหน้าจอแคปเป็นแนวทางของพ่อกระจรนะคะอย่าสับสนให้เบิ้งหัวขออยู่เทิงๆเนาะค่ะพ่อว่าอันนี้ หนึ่งหนึ่งทับสิบเอ็ด หกเจ็ดเนี่ยคือของพฤศจิกายนเนาะ
ครับ
ล่าวพอเราก็เขียนล่าวให้อยู่เนาะค่ะให้อ่านเบิ่งดีๆนะคะอ่ะ
อันนี้รัฐบาลไทยนะครับพี่น้อง
เป็นแนวทางพ่อขจร
มาไว้ก็บอกไว้
ครับ
ต้องงวดนี่ละ
ให้ไปไว้
เอาหมุนนิดนึงพ่อหมุนนิดนึงครับ
คอยมาย้ำโค้งสุดท้ายอีกรอบนึงนะพ่อเนาะ
ถ้าโค้งสุดท้ายก็มาต่อไหม
กัน เอฟซีลืม
ตามไหม
เพื่อพ่อฝันเนาะ
โอ้ยเลขฝันก็บอกไปอยู่นี่ล่ะสามศูนย์ศูนย์นั่นน่ะ
บ่โอ
โอ้ยบอกไป้คักๆซื้อไปซื้อลอตเตอรี่หาบ่ได้
ศูนย์ศูนย์น่ะ
เออสามศูนย์ศูนย์หาบ่ได้ได้
โอ้พ่อเสียวสามตัว
ได้ได้แต่สาม โอ้ได้แต่ศูนย์สามศูนย์โอ้ยมันเสียเปรียบแห้งเลยมั้ง
กันได้เนาะคือกับสิยังสิได้สองพันอยู่นี่เนาะพ่อเนาะ
ได้ยันแล้ว
อ่ะ
อ่ะขอบคุณคุณพ่อหลายครับเอาลงได้ครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณพ่อกระจรจ้าพ่อ
ครับขอบคุณครับ
มีหยังสิบอกกับ เอฟ ซี บ่จ้า
ครับก่อนที่จบรายการก็ ขอความกรุณาจาก เอฟ ซี ที่เบิ้งที่แง่งกันเด้อครับ พิจารณาเบิ้งผิดพลาดประการใดก็โปรดกราบขออภัยทุกคน พ่อแม่พี่น้องที่ติดตามมาก็ได้ เพราะว่าเฮาก็บ่ได้เก่งกล้ามาแต่ไสเพราะว่าเลขก็เลขคำนวณออกจากความคิด แต่ว่ามันบ่เคยไปหมดจักเที่ยเลขคันหลุดก็หลุดแค่ตัวเดียว
ใจแล้ว
จะให้ เอฟ ซี พิจารณาเบิ่งเนาะพ่อเนาะ
ให้พี่ ครับให้เอฟซีพิจารณาเบิ่ง
เขาว่าเขาว่าใจแล้วเจ้ามือ
ส่วนมากมันสิไปล่างคันมันมาบนแล้วมันสิมันสิลงล่างเด้อบาดนี้เลข
ค่ะ ค่ะเอา
งวดนี้วันน่ะไป
งวดนี้เฉพาะงวดนี้ตามตะเกาวันต่อไป
ครับ
ค่ะ
มันมาตะเกาคันปีนขึ้นบนแล้วมันสิลงล่างเลยงวดต่อมา
ค่ะอ่ะคุณ
ครับ
ครับตามเจตนา
พ่อขอบคุณหลายๆเด้อจ้าพ่อ
ครับขอบคุณครับขอบคุณ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่
ครับ
ให้โชคให้มานเด้อ
ะ
เอฟ ซี ทั้งหลายเด้อสาธุสาธุ
สาธ
สาธุสาธ
ุสาธุ
ุ
ขอบคุณทุกทุกท่านนะครับ